สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูสุนทรพริกจำรูญจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับจะมาชวนพวกเราไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลังครับนักเรียน เลขยกกำลังนะครับที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้เป็นเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม ห้า สำหรับนักเรียนกลุ่มไม่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนักเรียน เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยนะครับพวกเราได้ศึกษามาแล้วบ้างในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับเพราะฉะนั้นในระดับชั้นนี้เราก็จะเริ่มจากการทบทวนความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหาเกี่ยวกับรากที่ n ของจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ค่าหลักของรากที่ n เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ และการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีปีละครั้ง นักเรียนครับก่อนที่ครูจะมาพบกับนักเรียนในวันนี้นะครับ ครูได้มีโอกาสได้เห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับข่าวนั้นนะครับเป็นการแถลงจากท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับท่านกล่าวไว้ว่านะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของประเทศไทยนะครับจำนวน หนึ่งร้อย รายด้วยกันนะครับ ท่านจึงกล่าวไว้ว่านะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้การแพร่เชื้อนี้นะครับเป็นไปตามธรรมชาติก็คือนะครับไม่มีการควบคุมใดๆนะครับเป็นการติดต่อในลักษณะนี้ซึ่งท่านบอกว่าจากข้อมูลพบว่ามีการเพิ่มขึ้นวันละประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านจึงบอกว่าภายในหนึ่งเดือนนับจากนี้นะครับจะมีผู้ติดเชื้อราว สามแสนห้าหมื่น คนนะครับ นักเรียนครับนักเรียนสงสัยไหมว่า ท่านทราบได้อย่างไรล่ะครับว่าจะมีการเพิ่มขึ้นจำนวนเท่านี้นะครับจริงๆแล้วความลับนี้ไม่ได้ยากเย็นเลยเลยครับนักเรียนก็คือการใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังที่นักเรียนกำลังจะได้เรียนในวันนี้แหละครับ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนนะครับเพราะว่าในการเรียนคณิตศาสตร์นั้นเราจะต้องคิดไปด้วยกันนะครับทำไปด้วยกันส่วนใดที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนได้จะได้ฝึกทำไปด้วยนะครับนั่นคือการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับตอนนี้ทุกคนน่าจะมีอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับก็คือ เลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มครับนักเรียน นักเรียนครับ การที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องอะไรนะครับ เราก็ต้องรู้ความหมายของเรื่องนั้นก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องเลขยกกำลัง นักเรียนหลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าเลขยกกำลังคืออะไรนะครับ บทนิยามนะครับเป็นสิ่งที่จะบอกเราได้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเรียนนะครับ หมายถึงอะไร เพราะบทนิยามนะครับคือคำจำกัดความนะครับที่เรากำหนดขึ้นให้ทุกคนเข้าใจได้ตรงกันนะครับ ในเรื่องเลขยกกำลังนี้นะครับ เรามีบทนิยามที่หนึ่งกล่าวไว้ดังนี้นะครับ ให้ a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n อ่านได้สองแบบนะครับนักเรียน a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a นะครับ แล้วก็มี n นะครับ อยู่เหนือ a เยื้องไปทางขวานิดนึงนะครับ
เราให้ความหมายสิ่งนี้ว่า เอ คูณกันทั้งหมด เอ็น ตัว
a เรียกว่าอะไรครับนักเรียน a เราเรียกว่าฐานนะครับ ส่วน n เราเรียกว่าเลขชี้กำลัง นะครับนักเรียน อันนี้คือความหมายที่หนึ่งนะครับ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ต่อมาความหมายที่สองครับ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งแต่มีเงื่อนไขนะครับว่า a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่าเลขจำนวนใดๆนะครับที่ไม่ใช่ศูนย์ยกกำลังศูนย์เราจะให้มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ต่อไปความหมายที่สามครับ a ยกกำลังลบ n เอาละครับ มีเงื่อนไขเหมือนกันคือ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะอะไรครับ มาดูความหมายของมัน a ยกกำลังลบ n นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เห็นไหมครับว่าเดิมทีเนี่ยมันอยู่ข้างบนคือเป็นตัวเศษใช่ไหมครับ เรากลับให้เป็นตัวส่วนนะครับ เมื่อตัวส่วนนะครับ มาอยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นะ เพราะว่าเราไม่นิยามการหารด้วยศูนย์ครับ จากความหมายข้อนี้นะครับ เรายังขยายความต่อได้ว่านะครับ ถ้าเรานะครับนำเศษลงไปเป็นส่วน หรือทำส่วนนะครับ ขึ้นมาเป็นเศษเนี่ยนะครับ เครื่องหมายของเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนไปตรงกันข้ามนะครับ จากลบก็จะเปลี่ยนเป็นบวก จากบวกก็จะเปลี่ยนเป็นลบนะครับ จำความหมายเหล่านี้ให้ดีนะครับ เพราะเราต้องใช้ตลอดทั้งเรื่องที่เรียนเลยครับ เรามาดูตัวอย่างดีกว่าครับนักเรียนว่าจากความหมายเมื่อกี้นะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ เราจะคิดคำนวณได้ว่าอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับ ลบห้าส่วนเจ็ดยกกำลังสองนะครับ จากความหมายเมื่อกี้นะครับ ยกกำลังสองหมายถึงอะไรครับ หมายถึงคูณตัวเองกี่ตัว สองตัวด้วยกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลบห้าส่วนเจ็ดนะครับ ยกกำลังสองก็คือนะครับ ลบห้าส่วนเจ็ดคูณกับลบห้าส่วนเจ็ดนะครับ ทำยังไงต่อไปครับนักเรียน อ่าตรงนี้นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราไม่ต้องตัดทอนใดๆนะครับนักเรียนเราก็นำตัวบนคูณกันตัวล่างคูณกันหรือเรียกว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน และอย่าลืมนะครับมีเครื่องหมายด้วยทางคณิตศาสตร์นะครับมีเครื่องหมายด้วยเราต้องดูเครื่องหมายด้วยนะครับในข้อนี้ลบคูณลบ ได้อะไรครับนักเรียน ได้บวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นเท่ากับ ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบเก้า หลายคนคิดถูกก่อนที่ครูเฉลยด้วยทำนะครับสำหรับข้อนี้นะครับต่อไปข้อสองครับนักเรียนตอบได้เลยใช่ไหมครับตรงความหมายเป๊ะเลยนะครับสี่ยกกำลังศูนย์เท่ากับ หนึ่งนะครับข้อนี้ง่ายมากนะครับต่อไปข้อสามครับสามยกกำลังลบสองอ่าข้อนี้ดูแล้วไม่สวยงามนะครับเราก็ใช้ความหมายเมื่อกี้ครับ นำสามยกกำลังลบสองลงไปเป็นอะไรครับลงไปเป็นตัว ส่วนนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสอง ตอบแบบนี้ได้ไหม ตอบได้ครับนักเรียนแต่ว่าบางคนบอกอยากให้มันสวยงามชัดเจนกว่านี้นะครับเราก็ขยายต่อครับขยายตรงไหนครับ ขยายด้านล่างนะครับสามยกกำลังสองก็คือสามคูณตัวเองกี่ตัว ก็สองตัวนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามคูณสามนะครับก็เท่ากับหนึ่งส่วนเก้า เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับเอาละครับนักเรียนเรามีบทนิยามนะครับซึ่งได้ให้ความหมายเกี่ยวกับเลขยกกำลังไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราต้องมีเครื่องมือในการเรียนรู้ครับซึ่งเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับในที่นี้ก็คือทฤษฎีบทครับนักเรียน สำหรับเรื่องเลขยกกำลังนะครับทฤษฎีบทที่หนึ่งกล่าวไว้ดังนี้ครับนักเรียน เอ บี นะครับเป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ เอ็ม เอ็น เป็นจำนวนเต็มนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ จะได้ว่าอย่างนี้นะครับนักเรียน
ข้อหนึ่งนะครับ A ยกกำลัง m คูณ A ยกกำลัง n เท่ากับ A ยกกำลัง m บวก n
ตรงนี้หมายความว่าอะไรครับนักเรียนหมายความว่าเลขยกกำลังนะครับที่มีฐานเดียวกันคูณกันนะครับเราสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับนักเรียนนักเรียนดูตัวอย่างทางด้านขวามือนะครับสามยกกำลังห้าคูณสามยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับสามยกกำลังห้าบวกสองนะครับก็ได้เท่ากับสามยกกำลังเจ็ด ต่อไปข้อที่สองครับ A ยกกำลัง m หารด้วย A ยกกำลัง n นะครับซึ่งเราสามารถเขียนในลักษณะของรูปเศษส่วนได้นะครับก็คือ A ยกกำลัง m ส่วนด้วย A ยกกำลัง n นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ A ยกกำลัง m ลบ n นะครับนักเรียนเอ๊ะ m ลบ n เนี่ย มาอย่างไรครับนักเรียนเขาบอกว่า เลขยกกำลังนะครับที่มีฐานเดียวกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับคราวนี้ใครจะเป็นตัวตั้งใครจะเป็นตัวลบนะครับถ้าเรากำหนดให้ m เป็นตัวตั้งถูกไหมครับเราก็ต้องให้ n เป็นตัวลบนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจึงเขียนได้ว่า a ยกกำลัง m ลบ n ครูพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าวันหนึ่งครูจะเปลี่ยนเป็น a ยกกำลัง n ลบ m ได้ไหม ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ a ยกกำลัง m อยู่ด้านบนนะครับ a ยกกำลัง n อยู่ด้านล่างก็คือเป็นตัวเศษกับตัวส่วนนะครับค่าจะไม่ตรงกับตรงนี้นะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างครับสามยกกำลังห้า หารด้วยนะครับสามยกกำลังเจ็ดนะครับหรือบางคนก็พูดว่าสามยกกำลังห้าส่วนสามยกกำลังเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราให้ห้าเป็นตัวตั้งนะครับเหมือนกับข้อที่สองเลยนะครับเราก็จะได้เป็นสามยกกำลังห้าลบเจ็ดนะครับซึ่งเท่ากับสามยกกำลังลบสองนะครับ และจัดให้สวยงามครับนักเรียนก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสามยกกำลังสองนะครับนักเรียนต่อไปนะครับข้อที่สามครับ
A ยกกำลัง m แล้วก็มีวงเล็บล้อมนะครับนักเรียน
ยกกำลัง n อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นการยกกำลังซ้อนนะครับนักเรียน เราก็สามารถเขียนได้เป็น a ยกกำลัง m คูณ n นะครับนักเรียนคล้ายๆการคูณนะแต่ไม่เหมือนนะครับคนละความหมายกันเลยนะครับอันนี้คือการนำเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับนักเรียนดูตัวอย่างครับสองยกกำลังสามแล้วยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งนะครับยกกำลังซ้อนนะครับ ง่ายๆเลยครับเราก็นำเลขชี้กำลัง มาคูณกันนะครับในที่นี้คือนำสองมาคูณกับสามนะครับสองคูณสามได้หกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นสองกำลังหกนะครับข้อที่สี่ครับนักเรียน a คูณ b นะครับทั้งหมดยกกำลัง n นะครับสำหรับข้อนี้นะครับเราก็สามารถเขียนได้เป็น a ยกกำลัง n นะครับคูณ b ยกกำลัง n ได้นะครับนักเรียนก็คือการคูณกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปในวงเล็บนั่นเองนะครับนักเรียนซึ่งในที่นี้ทำไมถึงได้ n อีกล่ะครับนักเรียน เป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับในที่นี้นักเรียนดูให้ดีนะครับว่า a กับ b เนี่ยต่างก็ยกกำลังหนึ่งนะครับต่างก็ยกกำลังหนึ่งนะนะครับคราวนี้ n คูณหนึ่งก็ได้ n นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันถึงได้ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n นะครับนักเรียน ดูตัวอย่างประกอบนะครับในวงเล็บนะครับห้าคูณสอง ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดนะครับเราก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลังเจ็ดคูณสองยกกำลังเจ็ดนะครับห้ากับสองก็ยกกำลังหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะครับอันนี้คือการนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้นะครับต่อไปข้อที่ห้านะครับ A ส่วน B ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับก็ทำคล้ายกับข้อที่สี่เมื่อกี้นะครับก็คือคูณเลขชี้กำลังเข้าไปนะครับก็คือนำ n คูณเข้าไปก็จะได้เป็น a ยกกำลัง n นะครับส่วนด้วย b ยกกำลัง n นะครับตัวอย่างครับนักเรียนสองส่วนสามยกกำลังห้านะครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังห้าส่วนสามยกกำลังห้านะครับสองกับสามก็มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะครับห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้านะครับนี่คือการนำไปใช้ครับนักเรียนเอาละครับตอนนี้เรามีเครื่องมือในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังเป็นที่เรียบร้อยพอสมควรแล้วนะครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานครับนักเรียน ตัวอย่างนี้นะครับเขาเขียนว่านะครับ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับตรงนี้ครูวงเล็บว่าสสวท สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงนี้หมายความว่า ตัวอย่างโจทย์หลายๆข้อนะครับคุณครูก็นำมาจากหนังสือเรียนของสสวทนะครับนักเรียนคราวนี้ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ข้อนี้นะครับมันมีคำสำคัญคือคำว่าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับนักเรียนมันคือต้องทำยังไงครับนักเรียน ทางด้านขวามือนะครับเราต้องวางข้อตกลงกันอย่างนี้นะครับนักเรียนการเขียนเลขยกกำลังให้อยู่รูปอย่างง่ายนะครับก็คือ เลขยกกำลังทุกจำนวนเนี่ยนะครับต้องมีหรมของฐานเป็นหนึ่ง โดยไม่ต้องคำนวณผลลัพธ์นะครับแล้วก็ข้อถัดมานะครับเลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับและประการสุดท้ายนะครับการเขียนแสดงวิธีทำให้เลขยกกำลังอยู่ในรูปอย่างง่ายสามารถทำได้หลายวิธีตรงนี้เกี่ยวข้องกับอย่างง่ายไหมนะครับเพียงแต่ว่านะครับครูอยากเพิ่มเติมให้พวกเราว่าการแสดงวิธีหาคำตอบเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนวิธีนะครับได้หลายแบบด้วยกันเพียงแต่ว่าทุกคนต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องเป็นต้องทำเหมือนกันในทุกแบบนะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างเลยครับข้อที่หนึ่งนะครับแปดยกกำลังหกคูณสี่ยกกำลังลบห้านะครับนักเรียนในข้อนี้นะครับเราจะคูณเลขยกกำลังนะครับนักเรียนเราจำเป็นที่จะต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อนครับเอ๊ะแปดกับสี่นะครับทำฐานให้เท่ากันควรจะทำเป็นเลขอะไรครับนักเรียนก็คือฐานสองใช่ไหมครับนักเรียน นะครับเราก็แปลงเลยครับแปดก็เป็นสองยกกำลังสามนะครับ แล้วก็สี่ก็เป็นสองยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนใหม่ได้เป็นสองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังหกนะครับคูณด้วยสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบห้านะครับขั้นตอนต่อไปครับคูณเลขชี้กำลังครับ นำเลขชี้กำลังมาคูณกันครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังสิบแปดคูณ
สองยกกำลังลบสิบ
และนำเลขชี้กำลังมาบวกกันครับเพราะว่าตรงนี้คือการคูณกัน นะครับของเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะครับ คำตอบสุดท้ายก็คือสองยกกำลังแปดข้อที่สองครับหกส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามคูณด้วยสิบยกกำลังห้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับเราต้องทำฐานให้เป็นฐานเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้คูณและหาคำตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้นะครับหกนะครับเราแยกตัวประกอบของหกได้เป็นสามคูณสองนะครับส่วนสิบเราก็แยกได้เป็นห้าคูณสองนะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็คูณเลขชี้กำลังเข้าไปครับเห็นไหมครับว่าเราจะได้เป็นสามยกกำลังสามคูณสองยกกำลังสามส่วนห้ายกกำลังสามนะครับ คูณทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับเลขชี้กำลังนะครับ บางคนลืมนะคูณแต่ข้างบนลืมคูณข้างล่างนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับคูณด้วยห้ายกกำลังห้าคูณด้วยสองยกกำลังห้านะครับตัวที่มีฐานเดียวกันนะครับเราก็ทำการคูณกันหรือหารกันได้เลยนะครับสังเกตว่ามีทั้งหมดอยู่สามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือฐานสามนะครับซึ่งมีเฉพาะสามกำลังสามอยู่ชุดเดียวนะครับแล้วก็ฐานสองนะครับก็เป็นสองยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังห้านะครับนักเรียนตรงนี้เราเอามาบวกกันถูกไหมและอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือห้ายกกำลังห้ากับห้ายกกำลังสามนะครับตรงนี้เรานำเลขชี้กำลังมาลบกัน ถูกต้องไหมครับก็จะได้เป็น สามยกกำลังสามคูณด้วยสองยกกำลังสามบวกห้านะครับคูณด้วยห้ายกกำลังห้าลบสามนะครับซึ่งเท่ากับสามยกกำลังสามคูณสองยกกำลังแปดคูณห้ายกกำลังสอง นะครับผ่านไปแล้วสองข้อนะครับต่อไปข้อที่สามครับหกยกกำลังสามคูณด้วยสามยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับหารด้วยสองยกกำลังสี่คูณด้วยสามยกกำลังลบสองนะครับเราก็ปฏิบัติการเหมือนเดิมครับนักเรียน แยกตัวประกอบครับหกเราแยกได้เป็นสองคูณสามนะครับแล้วก็ตัวอื่นไม่มีตัวไหนให้แยกแล้วครับนักเรียนคูณเลขชี้กำลังเข้าไปในพจน์แรกนะครับก็คือสองคูณสามนะครับนักเรียนปรากฏดังนี้นะครับก็จะเป็นสองยกกำลังสามคูณสามยกกำลังสามนะครับคูณสามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังสี่คูณด้วยสามยกกำลังลบสองนะครับเราก็ทำเหมือนกับข้อที่แล้วนะครับนักเรียนถ้าคูณกันนะครับฐานเดียวกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับส่วนหารกันก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับได้ดังนี้นะครับก็จะเป็นสองยกกำลังสามลบสี่นะครับคูณด้วยสามยกกำลังสามบวกสองลบด้วยลบสองนะครับนักเรียนครับตรงนี้ดูให้ดีนะครับสามยกกำลังด้วยสามบวกสองลบด้วยในวงเล็บลบสองนะเพราะว่าพจน์ล่างของเรานะครับมีค่าเท่ากับลบสองนะครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบหนึ่งนะครับคูณกับสามยกกำลังเจ็ดนะครับคำตอบสุดท้ายก็คือสามยกกำลังเจ็ดส่วนสองครับอ่าข้อที่สี่นะครับ อยู่ในรูปของตัวแปรนะครับตัวแปรเนี่ยนะครับเรามีข้อสังเกตใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่ามันไม่มีเครื่องหมายคูณอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าการคูณเนี่ยนะครับเขียนได้หลายแบบด้วยกันนะครับเราจะเขียนเป็นเครื่องหมายจุดอยู่ระหว่างตัวแปรก็ได้นะครับนำตัวแปรมาชนกันเลยก็ได้นะครับก็แปลว่าการคูณนะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้นะครับ y ยกกำลัง สอง x ข้างบนเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับเราก็มีความหมายว่า y ยกกำลังสองคูณ x นั่นเองนะครับเอาละครับมาหาคำตอบกันเลยครับตามนี้เลยครับนักเรียนเลขชี้กำลังคูณเข้าไปนะครับในพจน์แรกนะครับก็จะเป็น x กำลังสามนะครับกับ y กำลังสามเห็นไหมครับ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยนะครับคูณเลขชี้กำลังทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อเลยครับเลขชี้กำลังเอามาบวกหรือมาลบกันก็ต้องดูว่าฐานเดียวกันไหมนะครับแล้วคูณกันอยู่หรือหารกันอยู่นะครับได้ตามนี้นะครับนักเรียนก็จะเป็น x ยกกำลังสามบวกหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ย x ยกกำลังสามคูณ x ยกกำลังหนึ่งอยู่นะครับส่วน y เนี่ยนะครับนักเรียนพจน์หนึ่งอยู่ด้านบนพจน์หนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับคราวนี้แหละครับนักเรียนครูให้ตัวล่างเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่า y ยกกำลังสามเนี่ย มากกว่า y ยกกำลังสองถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดครูนำสามขึ้นไปลบเนี่ยนะครับก็จะติดลบเราก็ต้องทำไงครับสลับกลับลงมาอีกก็จะเสียเวลาในการคิดคำนวณใช่ไหมครับครูก็เลยให้ตัวล่างเป็นตัวตั้งเลยนะครับก็จะได้เป็นดังนี้นะครับเป็น x ยกกำลังสามบวกหนึ่งนะครับหารด้วยนะครับหรือส่วน y ยกกำลังสามลบสอง คูณด้วย z นะครับนักเรียนและได้คำตอบสุดท้ายเป็น x กำลังสี่ส่วน y z นั่นเองนะครับนักเรียนครับในการเรียนรู้เรื่องนี้นะครับครูบอกแล้วว่าเราต้องมีเครื่องมือที่สำคัญนะครับก็คือทฤษฎีนี่แหละครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะบอกเราว่าเราจะหาคำตอบหรือแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆได้อย่างไรนะครับให้ถูกต้องรวดเร็ว แม่นยำ นะครับแล้วก็ง่ายดายด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับตัวบทของนิยามและทฤษฎีต่างๆนะครับก่อนจากกันในวันนี้ครับนักเรียนครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับได้กลับไปฝึกฝนตนเองนะครับในการทำแบบฝึกหัดทั้งหมดห้าข้อด้วยกันครับนักเรียนให้นักเรียนทุกคนจดลงในสมุดจดของตัวเองนะครับแล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับครูจะเฉลยว่านักเรียนทำถูกทั้งหมดหรือไม่มีข้อใดที่ทำไม่ถูกบ้างนะครับนักเรียนต้องกลับไปนะครับทบทวนตัวเองนะครับวิธีที่จะทำคำตอบให้ได้ถูกต้องนะครับนักเรียนนักเรียนต้องอธิบายตัวเองทุกครั้งนะครับว่านักเรียนคิดอย่างนี้เพราะอะไรมีหลักการอะไรมารองรับนะครับครูหวังว่าการเรียนในวันนี้นะครับจะทำให้นักเรียนทุกคนเข้าใจและสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มได้อย่าง ถูกต้องรวดเร็ว นะครับและง่ายดายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับและก็ในการเรียนต่อหรือในการประกอบอาชีพได้นะครับวันนี้ขอบคุณขอบใจทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ รู้จักกับเลขยกกำลัง เลขยกกำลังเนี่ยเขียนอยู่ในรูปง่ายๆ คือ a ยกกำลัง n เขียนอย่างนี้ถูกไหมเราจะอ่านได้ว่ามันคือ a ยกกำลัง n ความหมายของ a ยกกำลัง n ตัวนี้เนี่ยสัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอย่างไรครับ นึกกันออกเนาะนายจะตอบกันถูกว่า ถ้าเกิดพี่เขียนว่า a แล้วก็มี n อ่ะอยู่ข้างบนแบบนี้ มันจะหมายความว่าการนำจำนวน a ทั้งหมด n ตัวมาคูณกันนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดพี่มี a ยกกำลัง n แสดงว่าพี่จะได้ว่าพี่ก็ต้องเอา a มาคูณ a มาคูณ a คูณไปเรื่อยๆ ทั้งหมด n ครั้งนะครับ ง่ายไหมครับ อันนี้แหละคือเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่มีเลขยกกำลังของตัวเลขบางตัวเนี่ย เรามาคูณกันเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย มันจะมีปริมาณที่เยอะมากๆ คูณไม่ไหวหรอกถูกไหม ตัวอย่างเช่น สมมุติพี่มีสี่ยกกำลังสามแสดงว่าพี่จะได้ว่าพี่ต้องเอาสี่มาคูณกันกี่ครั้งครับสามครั้ง น้องก็ต้องคูณเลขไปสี่คูณสี่ได้สิบหกแล้วเอาสิบหกมาคูณสี่อีกทีหนึ่งก็จะได้หกสิบสี่นะครับห้ายกกำลังสองก็จะเท่ากับห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ครับยี่สิบห้าแบบนี้ ตัว a ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวจำนวนเต็ม หรือว่าเป็นจำนวนบวกเท่านั้น มันสามารถเป็นตัวเลขที่ติดลบได้เหมือนกัน ถ้าเกิดพี่เขียนเป็นลบสองแล้วก็วงเล็บยกกำลังสองแบบนี้ มันก็จะหมายความว่าเป็นเอาลบสองมาคูณกันสองครั้งนะครับ ถ้าลบสองคูณกันสองครั้งอย่างนี้ ลบคูณลบมันได้บวกถูกไหมแสดงว่าผลลัพธ์ของลบสองคูณลบสองมันก็จะออกมาเป็นบวกสี่นะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดตัวที่เป็นเลขฐานข้างล่างเนี่ยมันติดลบเนี่ยต้องนับให้ดีว่ามันคูณกันกี่ครั้งนะ เป็นไม่ใช่แค่ตัวเลขจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ เป็นทศนิยมก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสามมันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกันสามครั้งเป็นไงครับ ทศนิยมก็จะต่ำลงไปอีกเป็นแบบนี้ เป็นตัวแปรก็ได้ด้วยนะ สมมุติ x ยกกำลังสี่มันก็จะกลายเป็น x คูณ x คูณ x คูณ x สี่ครั้งนะครับ สรุปได้ว่าเป็น x ยกกำลังสี่แบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ถ้าเข้าใจว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่เอามายกกำลังก็ได้นะ เออ มันก็ยังมีชื่อเรียกอยู่ว่า สมมุติว่าถ้าเกิดพี่เขียน a ยกกำลัง n อย่างเงี้ย ไอตัว n ข้างบนตัวนี้เนี่ย เราจะเรียกมันว่าอะไรครับ เรียกว่าเลขชี้กำลังเนาะ แล้วตัว a ข้างล่างล่ะเราจะเรียกมันว่าฐาน นี่ เผื่อไว้ว่าพี่มีการพูดถึงเลขชี้กำลังหรือพูดถึงฐานเนี่ยน้องจะได้เข้าใจว่ามันหมายถึงตัวไหนนะเออตกลงกันไว้ก่อน ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่จะเรียกว่าเลขชี้กำลังตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่จะเรียกว่าฐานนะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน